สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องแม่น้องเกลชวนกินอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะแม่น้องเกลจะพามารีวิวมาม่า5รสค่ะ ซึ่งแม่น้องเกลเองก็ยังไม่เคยลองนะคะวันนี้ไปเจอรสใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะซึ่งก็อาจจะออกมานานแล้วหรือเปล่านี้แม่น้องเกลก็ไม่มั่นใจนะคะซึ่งแม่น้องเกลก็เป็นสาวกของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยแต่ว่า5รสเนี้ยของมาม่าเป็นอะไรที่น่าลองมากๆเลยค่ะซึ่งแม่น้องเกลก็ยังไม่เคยลองนะคะเดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้มีรสอะไรบ้างรสที่1นะคะเส้นเล็กรสน้ำยาปูค่ะเพื่อนๆคุณผู้ชมดูนะคะน่าทานไหมคะนี่ เส้นเล็กน้ำยาปูเนี่ยนะคะ กระป๋องละ18บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะมาม่าเส้นเล็กเล้งแซ่บค่ะ กระป๋องนี้นะคะก็ราคา18บาทเหมือนกันค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะดูสิคะ ต่อมานะคะเป็น มาม่าเส้นเล็กแห้งผัดหอยลายค่ะ นี่ กระป๋องนี้ก็ราคา18บาทเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะก็เป็น อะไรเนี่ย มาม่า Oriental Kitchen รส Hot and Spicy นะคะ นี่ค่ะ กระป๋องนี้แม่น้องเกลได้มาที่ราคา15บาทนะคะ แล้วก็รสนี้ค่ะ แม่น้องเกล สนใจมากๆเลยเพราะแม่น้องเกลชอบทานชีสนะคะเป็นรสสไปซี่ชีสค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ด้นสดไปพร้อมกันเลยค่ะว่าทำยังไงเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวจะมาเริ่มจาก มาม่ารสสไปซี่ชีสก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะ นี่ค่ะ มาเดี๋ยวมาเริ่มชิมกันเลย ก่อนอื่นขอชิมน้ำซุปก่อน หอมชีสค่ะ เส้นก็เหนียวนุ่มนะคะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ รสชาติก็เบาๆนะคะ แบบว่าอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกแบบถึงชีสจ๋าอะไรมากมาย แต่มันก็ได้กลิ่นชีสอยู่ค่ะ แอบรู้สึกว่ารสชาติก็คล้ายๆกับมาม่ารสต้มยำ เอ้ย รสหมูสับ ต้มยำหมูสับ เอ้ย รสหมูสับต้มยำ ขอโทษค่ะ ซองสีเหลืองอะค่ะ แค่ว่าเพิ่มกลิ่นชีสเข้ามาเฉยๆนะ ความรู้สึกของแม่น้องเกลอะ กระป๋องนี้ราคา 15 บาทนะคะ อร่อยค่ะ เด็กๆน่าจะชอบนะคะ ทานง่าย ถ้าคะแนนเต็ม 5 ดาว แม่น้องเกลให้ 3.5 ค่ะ 3.5 ดาวนะคะ หมดแล้วค่ะ 1 กระป๋อง ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะคะ ต่อมา เป็นเส้นเล็กแห้งผัดหอยลายค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติได้กลิ่น รสชาติของผัดหอยลายจริงๆเลยนะคะ แม่น้องเกลเป็นคนชื่นชอบทานผัดหอยลายนะคะ ยิ่งพอมา เป็นมาม่าทำเป็นเส้นเล็กแล้วรู้สึกว่ามันรสชาติมันอร่อยมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ สำหรับรสนี้นะคะ แม่น้องเกลให้4ดาวเลยค่ะ ว่ารู้สึกได้ถึงรสชาติของการเป็นผัดหอยลายจริงๆ แล้วรสชาติอร่อยด้วยค่ะ อันนี้ต้องซื้อมาทานซ้ำ กระป๋องนี้ราคา18 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อรสอื่นกันต่อเลยนะคะ เอาอะไรดีนะ อันนี้ละกัน เอาเส้นเล็กให้มันนี่เลยละกัน อันนี้เป็นเส้นเล็กรสเล้งแซ่บค่ะ มาลองดูนะคะว่าจะแซ่บสมชื่อไหม ก่อนอื่นขอชิม มีความเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นของเครื่องต้มยำนะคะ ก็เป็นรสชาติที่แปลกใหม่อีกทีนะคะ แต่ถ้าถามความชอบของแม่น้องเกล แม่น้องเกลให้คะแนนเต็ม5นะคะ ให้3ดาวค่ะ ก็ความรู้สึกก็ใช้ได้ค่ะ มันก็ได้กลิ่นของเครื่องต้มยำอยู่เหมือนกัน แต่เผอิญว่า รู้สึกว่ามันเปรี้ยวโดดไปสักนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่แย่นะคะ ถ้าสำหรับคนชอบทานเปรี้ยว แบบรสต้มยำแซ่บๆ เล้งแซ่บๆ อย่างเงี้ย แบบ รสมะนาวจัดๆ อย่างเงี้ย ก็น่าจะชอบนะคะ ใช้ได้ค่ะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ เดี๋ยวแม่น้องเกลขอต่อด้วยรสอื่นต่อเลยค่ะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ รสนี้ค่ะ เส้นเล็กรสน้ำยาปูนะคะ มาม่านี่เขาทำเอาใจ สาวกเส้นเล็กจริงๆเลยนะคะ ขอชิมน้ำซุปก่อน มีความหอมอ่ะ แล้วก็มันเหมือนมันกะทิอะค่ะ กะทิจริงๆอ่ะ อร่อยค่ะ อร่อย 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 เส้นเล็กน้ำยาปู ใช้ได้เลยค่ะ ดูสีนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดู ดูสิ สีสันสวยตรงปกค่ะ ราคากระป๋องนี้นะคะ 18 บาทค่ะ ราคาน่าครบ รสชาติก็ดีค่ะ อีกสักคำนะคะ ถ้วยนี้แม่น้องเกลก็ให้4ดาวค่ะ อันนี้ ถ้วยสุดท้ายนะคะ ที่เราจะมาลองกันวันนี้นะคะ ซึ่งรสเนี้ย คิดว่าน่าจะมีมานานแล้ว เหมือนแม่น้องเกลมีเห็นผ่านตาแต่ไม่ได้ลองสักทีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาลองไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลองนะคะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ มาม่า Oriental Kitchen รส Hot and Spicy มีสาหร่ายด้วย เป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับพวกมาม่าเกาหลีเหมือนกันนะคะ เส้นของเขา ที่จะมีความเส้นใหญ่แล้วก็อ้วน อวบอ้วน กว่ามาม่าปกติ กว่าเส้นมาม่ากระป๋องปกติทั่วไป เช่น มาม่าหมูสับต้มยำ รสต้มยำกุ้งอะไรที่เราทานกันนะคะ เรามาลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนลองนะคะ กระป๋องนี้ราคาที่แม่น้องเกลได้มาคือ 15 บาทค่ะ เส้นเหนียวนุ่มค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของพวกมาม่าเกาหลีเลยค่ะ อร่อยค่ะ มีสาหร่ายด้วยนะคะ พลังงานกระป๋องนี้มี 280 กิโลแคลอรี่นะคะ สีสันก็น่าทานนะคะ ขอซดน้ำก่อนค่ะ ร้อนชื่นใจ เหมาะกับอากาศหนาวแบบนี้มากเลยค่ะ บ้านเพื่อนๆหนาวกันบ้างไหมคะ วันนี้หนาวมากเลยค่ะ เมื่อเช้าฝนก็ตกอีก ดี อีกสักคำเนาะ งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปค่ะ อร่อยค่ะ อีกสักคำ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ แม่น้องเกลขอฝากช่องแม่น้องเกลชวนกินไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่แม่น้องเกลทำคลิปใหม่ๆมา ก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามาชมกันนะคะ ขอฝากช่องแม่น้องเกลชวนกินไว้ด้วยค่ะ หากวันนี้นะคะ คลิป แม่น้องเกลทำผิดพลาดประการใดคำพูดเอ่ยกริยาเอ่ยอะไรไม่สุภาพก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ แม่น้องเกลจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย